โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดูแต้มกบนะครับ ผมสุ่ม ผมสุ่มกระดานกบได้นะครับ แต่ผมมีแต้มที่พอที่จะแบบสุ่มมันได้นะครับ ประมาณห้าหมื่นก็ได้นะครับสำหรับแต้มม่วงนะ อ่ากบดำสี่ตัวก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ถ้าจะให้ดีก็มีกบแดงอีกสักสองสามตัวก็ดีนะ แต่ผมว่าแค่นี้ผมก็ควรที่จะพอใจแล้วล่ะครับ อ่า ผมก็จะทำการสุ่มเลยละกัน ถ้าได้สามตัวปุ๊บผมจะพอเลยนะครับ เพราะว่า เราจะไปทุ่มทุนกับ กบดำแค่ตัวเดียวมันไม่คุ้มนะครับ อ่า แค่นี้แหละครับ อ่า ค่อยๆสุ่มไปนะ ถ้าถ้าได้ก่อนก็หยุดก่อนเลยนะครับ แต่ถ้าได้ตัวเดียวนี่ยังไม่หยุดนะ ถ้าได้สามตัวนี่หยุดเลยครับ โอ้ สงสัยได้เหมากระดาน อุ้ย อุ้ย ดวงดีไปไหนครับโปโล เฮ้ย โอ้ ดวงดีมากเลยครับ รอบนี้ ไม่ต้องเสียเพชรม่วงเยอะนะครับ อ่า ด่านสุดท้ายเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป พี วี พี กันนะครับ อ่า อีกสามวันจะรีแรงนะครับ อ่า โคลาโบจะมาตอนไหนวันที่สิบแปดหรือเปล่า ถ้าผมฟังไม่ผิดนะ อยากลุ้นนะครับ ไอ ไอดีนี้ก็ถ้าได้ก็น่าจะปั้นแม็กนะ โคลาโบอ่ะ เพราะว่ามีกบดำพร้อมครับ อ่า ไปลุยกัน ไปเจอกับคุณดักควีนนะครับ อ่า อ่านชื่อเขาถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มีอาม่าด้วย มีสล็อต มีชินจัง <coughs> มีแต่ตัวโหดๆครับ โอ้ย ทำไมทีมผมยืนไม่ได้เลย โดนเฮลไฟเยอร์ ได้ไหม อุ้ย เขาก๊อปไทกะเราไปครับ อ่า ผมว่าดูจากสถานการณ์แล้วผมน่าจะไม่ไหวนะครับ ผมต้องใช้คอมโบนะ นี่ ปั๊มขีปนาวุธย้อนหน้าบ้านเขา ยังไงเขาตายเขาติดร้าน iPad เพียบเลยครับ อ่า อุ้ย ทำไมโคนี่เราไม่ติดสถานะเลยอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ อ่า เขาเราตั้งหลักได้แล้วนะครับ แต่ อื้อหือ ชินจังมันแรงมากเลยครับ เห็นอย่างนี้มันเก่งนะครับ อุ้ย โอ้ น่าจะแพ้ครับ ชินจังเขาแบบเริ่มทำ damage ได้เยอะแล้วนะ เหมือนเราจะมีไทแกบแต่เนาะ อาจจะยังสู้เขาไม่ได้นะครับ ค่อยลองไปเปลี่ยนทีมใหม่นะ ถ้ารู้ว่าแพ้ก็ออกเลยละกัน อ่ะ ขอไปดูอีกทีนึงละกัน ไปบวกกับชินจังอีกทีนึงนะ แก้มือนะครับ น้องชินจัง โอ้ย โคลาโบ อะไรเนี่ย เฟรี่เทล มี reset ด้วย อุ้ย ลืมไป อุ้ย นัตสึ ใจเย็นหน่อย อ่า นัตสึก็โดนจระเข้เราผลักไปเหมือนกันนะ อันนี้กดกดกดนี่ อันนี้ครับ เราจะทำการพลิกเกมนะครับ หลังจากที่เราแพ้นะ เราก็จะทำแบบนี้ เพื่อปล่อยขีปนาวุธอัดหน้าบ้านครับ อืม แล้วแล้วพวกนี้ศัตรูเขาก็จะเหลือตัวน้อยนะ แล้วเราก็จะเหลือตัวเยอะหน่อย อาจจะมีเราอาจจะพลิกชนะได้ครับสำหรับเกมนี้นะ อ่า นี่ไง นี่ไง ไทกะเริ่มฉีดแล้วนะครับ เอ็ดเวิร์ดแล้ว อ่า ชนะ เนี่ยแหละครับ การใช้ไอเทมที่ดีนะ ก็จะฝึกใช้กันไปนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ไม่เก่งก็เป็นกำลังใจให้นะครับ อ่า โอ้ไม่ไหวครับ กบบินอีก อืมปะทีมนี้น่าจะไหวนะ ลองไปก่อนนะครับ ไหวหรือเปล่า คุณอะไรคุณน้อยเหรอ คุณน้อยอ่ะ อ๋ออุ้ยกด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  ตายหมดนะ เดี๋ยวตายหมดนะครับ ถ้าไม่กดนะ ว่าน้ำแข็งมันแรงกว่าลูกไฟนะครับ damage นี่บอกเลยแรง อ่า บอสเคออกมา บอสเค บอสเคจะเป็นกระโดน เอ้ย มันกระเด็นถอยหลังนะครับ สำหรับไทกะเราก็เริ่มฉีดย้ำๆแล้วนะ อ่า นี่ไงดัตยืนไหวหรือเปล่า เมลิโอดัส อ่า ติด critical รู้ อุ้ย เจอดัต stun หมดเลยครับ ดูดิโยมิมันก็ stun นะ stun ทุกท่าจริงๆเลยเมลิโอดัสนี่ เป็นตัวที่ถือว่าสุดยอดมาก เป็นตัวที่เก่ง ธาตุไม้นี่เก่งเลยครับ ในพลังนะ แต่เอลซ่าช่วงนี้น่าจะเก่งครับ ชนะเป็นที่เรียบร้อยครับ อ่า ไปดีต่อไปนะ อ่า เจอกับคุณกรณ์เหรอ ใช่หรือเปล่า คุณกรอหรือเปล่า <laughs> อ่ะ มีเอลิสด้วยนะ ก็น่ากลัวอยู่นะครับ เพราะว่าเอลิสมันทำให้ผมตกใจนะ มันทำมันผลักศัตรูเราไปอยู่แผงหลังอะ ใจหายเหมือนกันครับว่าทีมเราหายไปไหนหมด อุ้ยนี่ไงผลักไปหมดเลยครับทุกคน อุ้ยกด auto คูณสองเลยนะ มีอลิติกิดี skill ด้วย เราก็มีนะ ของเราจะเป็นทางตัวหนืดนะครับสำหรับรี skill ของเขาจะเป็น combo ตัดแร่นะสำหรับอลิติกิ สำหรับผมเป็นแชนลี่อนุบาล อ้าววัดใจกันไปวัยรุ่น นี่ไทกะเราก็ฉีดนะครับ มีทั้งไทกะ มีทั้ง อารีไวนะครับ รีไวก็อ้าว skill โคนี่โรตีด้วย นี่ไง ยัดเข้าหน้าบ้านครับผม มันจะมีความโกงอยู่ตรงนี้แหละสำหรับตัวโคนี่นะ อ่าโอเค วันนี้ก็แพ้ไปรอบนึงนะครับ แพ้ให้กับคุณดักควีนนะครับ เลเวลเจ็ดโอ้โหเกียร์ก็ถือว่าแน่นนะ ดูดิ จันทาหมดเลย โอ้โหสุดยอด คารวะเลยครับสำหรับ ไอ ดี นี้ โอเคครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ